สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะมาถ่ายวิถีเด็กดื้อ EP 3 ดูแอบดูน้องจ๊อบ คิดว่าเราไม่เห็นนะ ดูดิ เอาผ้าอายปิดหน้า เด็กอันนี้ไม่ได้เป็นเด็กดื้อแล้ว เป็นเด็กดี ให้อาหารหมาแต่เช้าเลย ทุกคนเราจะตามไปดูเด็กดื้อ เฮ้ย อยู่นี่นี่เอง ทำอะไรอะจ๊อบเพิ่งตื่นเหรอ ดูใส่ชุดนอนน่ารักมาก โอ้โห วิ่งวนปวดหัวไหมเนี่ย จ๊อบพาเพื่อนๆเล่นหน่อยดิ พาเพื่อนๆเล่นรถหน่อยได้ไหม เนี่ยพาเพื่อนๆเล่นรถหน่อยได้ไหม ของเล่นเยอะมากเลย วันนี้จ๊อบจะพาเล่นอะไรอ่ะ อายอายเขินเขินดูดู
มาดูหน่อย
วันนี้จ๊อบจะพาเพื่อนๆเล่นจ๊อบจะพาเพื่อนๆเล่นอะไร จะกรี๊ดทำไม ห้ามกรี๊ด โอ้โห ดูน้ำจิ้มใหญ่ย้อยเลยอ่ะ เอ้ยอย่า ดูเด็กดื้อทำไมทำนิสัยแบบนี้ นิสัยไม่ดีเด็กๆห้ามทำตามนะ รู้ป่ะ ดูวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ บ๊ายบาย บ๊ายบาย